มาแล้วฮะอย่างกับผมครับสีม่วงนะฮะวันนี้ผมก็มีปืนพิเศษก็คือปืนย่อส่วนนั่นเองดูนี่สิโอ้ยสุดยอดไปเลยอ่ะลองคิดสภาพว่ายอดใส่คนบ้างสิ
หลังจากนั้นต่อมา
ฮ่าจะเจอเหยื่อแล้ววันด
โอ้ยสีวัสดีเพื่อนอยู่ในทำเร็วใน
ฮ่าน่ารักเชียวล่ะ
น่ารักพ่อมึงอะกูจะบอกเพื่อนกู
ใครจะยอมระบังทำน้อย
ใหญ่กว่าพ่อมึงอีก
ลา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 สวัสดีครับคนดูสนุกกันหรือเปล่าคลิปเนี้ยโอเคผมขอซ่อมไฟแป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ยนี่คือการปล้นไอ้หำ
เฮ้ยเอ้าทำไมเป็นไงวันนั้นน่ะขอซ่อมแป๊บหนึ่งนะ
หีไม่ฟังกูเล่นเลยวะเนี่ยกูมีปืน
โอ้ยทำไมมันลึกจังวะเนี่ยต้องเข้าไปอีกที่หนึ่ง
แม่งเอ้ยบักฮานี่
ให้เดี๋ยวก่อนสิว้าไอ้ตูดฉัน
ฮ่าเรียบร้อยฉันขอตัวแล้วนะฮะ
นี่แก ทำให้สีเขียวหำน้อยและทำให้สีเหลืองขี้หักในแกน่ะเกินไปแล้ว
ใช่ไอ้บุรีหำ
แกโดนหนวดออกแล้ว
คือก็มาทำน้อยจริงๆนี่หว่าโอ้จะให้ทำไงล่ะเว้ยไม่ไหวอย่างนี้ต้องแก้แค้น ว่าแต่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
อ้าวสรุปตายห่าหมดลำ